พญาอนันตนาคราชเป็นโอรสองค์แรกของบรมครูพระฤาษีกัสยปะและพระนางกันทลุ พระองค์ทรงเบื่อหน่ายในความวุ่นวายของพี่น้องของตนและได้เข้าเฝ้าถวายงานเพื่อเป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์ โดยมีพระชายาคือพระนางอุสาอนันตวดีเป็นแท่นบรรทมของพระแม่ลักษมี องค์พญาอนันตนาคราชนั้นทรงมีฤทธิเดชและมีพระบารมีมากพระกำลังมหาศาลเหนือนาคราชทั้งปวงมีพระมเหสีหลายพระองค์ แต่ทรงมีใจรักมั่นและเทิดทูนในพระนางอุสาอนันตวดีศรีราชาคู่บารมี พญาอนันตนาคราชมีพระโอรสจุติในแดนเทพที่ไม่ใช่ภูมินาคเพียงพระองค์เดียว คือพญาเพชรพัฒนาคราชนอกนั้นโอรสและธิดาเป็นนาคราชภูมิจุติพระองค์ทรงบำเพ็ญอภมจริยาวิสัยในดินแดนพรหมเพื่อบำเพ็ญบารมีพร้อมสำเร็จอริยบุคคลในการของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าร่วมกับพระชายาพระนางอุสาอนันตวดีองค์พญาอนันตนาคราชราชาแห่งนาคทั้งมวล ในตำนานของอินดู คืออนันตเสสะหรืออนันตนาคราชมีขนาดลำตัวเป็นอนันต์สมชื่อเพราะเป็นผู้นอนอยู่กับเศียรสมุทรและเป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์บางตำนานเล่าว่าดาวนพเคราะห์นั้นก็ตั้งอยู่บนพังพานของอนันตนาคราชส่วนหัวซึ่งมีตั้งแต่ห้าหัวถึงพันหัวนั้นไม่พ่นพิษเหมือนนาคองค์อื่น แต่ทรงเป็นเปลวไฟบรรลัยกันและพญาอนันตนาคราชนั้นจะร้องเพลงสรรเสริญบารมีของพระนารายณ์เป็นนินหลังจากที่พระนารายณ์ทรงปราบผู้ที่มารบกวนเหล่าเทวดาและมนุษย์ได้แล้วอนันตนาคราชสามารถพ่นพิษเป็นไฟบรรลัยกันล้างโลกเมื่อถึงเวลาสิ้นอายุของโลกและเมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์นั้นอนันตนาคราชก็มาเกิดเป็นพระลักษณ์เพื่อช่วยเหลือพระรามในการทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วย ในตำนานเล่าว่าตอนที่เหล่านาคเล่นโกงที่ให้แม่ไปพนันกับนางวินตาซึ่งเป็นแม่ของพญาครุฑทั้งคู่ได้พนันสีม้าของพระอาทิตย์เหล่านาคนั้นพ่นพิษใส่จนหางม้าของพระอาทิตย์นั้นเป็นสีดำบ้างก็ว่าเหล่านาคตัวเล็กๆได้เลื้อยเข้าไปแทรกขนสีขาวของม้าจนดูเป็นสีดำเป็นหย่อมอนันตเสสะนั้นรังเกียจบรรดาน้องๆจึงหนีไปจำศีลอยู่ตนเดียวเวลาผ่านไปพระพรหมก็มาเจอเข้า เมื่อทราบว่าอนันตเสสะไม่ชอบใจน้องๆที่โกงพนันเลยให้ไปนอนในเกษียรสมุทรเป็นเตียงให้กับพระนารายณ์คำสาปที่ทำให้ครุฑจับนาคกินจึงไม่รวมถึงอนันตเสสะด้วย และยังมีอีกหนึ่งตำนานที่ดูเดือดที่สุดของอนันตเสสะ คือครั้งหนึ่งอนันตเสสะ ได้โผล่หัวของตนขึ้นไปบนสวรรค์แล้วโอ้อวด กับเหล่าเทวดาว่าในสามโลกนี้มีแต่พระตรีมูรติเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือตน หลังจากที่โอ้อวด ได้บอกว่าหากใครไม่เชื่อแล้วจงมาประลองกันเถิด เหล่าเทวดาก็หดหัว มีแต่พระพายที่กล้าพอ คิดว่าอย่างไรแล้วนาคตนนี้ก็เป็นแค่เดรัจฉาน การจะมาท้าตีท้าต่อยกับเหล่าเทวดานั้น จึงนับว่าเป็นอาหารการนัก พระพายจึงรับคำท้า ว่าแล้วพญาอนันตนาคราชก็เอาตัวเองพันรอบภูเขาลูกหนึ่งไว้ แล้วท้าทายพระพายลองทำลายภูเขาลูกนี้ดู พระพายนั้นใช้กำลังสร้างพายุอย่างรุนแรง หมายจะทำลายภูเขานั้นให้ยับเยิน แต่พญาอนันตเสสะก็พยายามทำตัวเองให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและแผ่พังพานป้องกันไว้ได้ทุกครั้ง สุดท้ายพระพายจึงทุ่มกำลังทั้งหมดเข้าโจมตี โดยดึงเอาลมในสัตว์โลกทั้งหมดทั้งมวลมาใช้ด้วย แต่ถูกพระอนันตเสสะกลืนเข้าไปทั้งตัว ถึงตอนนี้เมื่อไม่มีพระพายแล้ว สัตว์โลกทั้งหลายก็หายใจไม่ออก ร้อนไปถึงพระนารายณ์ต้องมาบอกเตียงหลังโปรดให้คายพระพายออกมา พระอนันตนาคราชก็ทรงทำตาม ปรากฏว่าตอนที่พญาอนันตนาคราชคายพระพายนั้นก็บังเกิดเป็นลมแรง พัดไปโดนภูเขาที่พันจนลาบเป็นหน้ากอง ทั้งพระพายและพระอนันตนาคราชต่างก็นับถือในกำลังของกันและกัน และตกลงกันว่าการประลองครั้งนี้ ถือเป็นอันเสมอกันนั่นเอง ครับนี่ก็คือเรื่องราวของพญาอนันตนาคราช องค์ประจำกายของลูกค้าท่านหนึ่ง ที่ให้อาจารย์พบดูเรื่องราวของพญาอนันตนาคราชเพื่อเชื่อมสายยานบารมี แล้วท่านล่ะครับ มีองค์ใดเป็นองค์ประจำกายหรือไม่ ถ้าไหว้ถูกองค์บูชาถูกทางชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป